สาระเศรษฐศาสตร์
ปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อพฤติกรรมการบริโภค ในการเลือกซื้อสินค้าและบริการในชีวิตประจำวัน นักเรียนคิดว่ามีปัจจัยใดบ้างที่มีอิทธิพลต่อการเลือกซื้อสินค้าและบริการ ในคลิปนี้เรามาเรียนรู้ร่วมกันว่าปัจจัยใดบ้างที่มีอิทธิพลต่อพฤติกรรมการบริโภค ปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อพฤติกรรมการบริโภคมีดังนี้ หนึ่ง ปัจจัยด้านรายได้ เช่น ถ้าผู้บริโภคมีรายได้สูง ย่อมมีกำลังซื้อสินค้ามาก ส่วนผู้มีรายได้น้อย ก็จะมีกำลังในการซื้อสินค้าน้อย ตามความเหมาะสมของรายได้ที่มีอยู่ สอง ราคา หากสินค้ามีราคาลดลง หรือราคาถูกลง จะช่วยสร้างแรงจูงใจให้ผู้บริโภคตัดสินใจซื้อสินค้ามากขึ้น ในทางตรงกันข้าม หากสินค้ามีราคาแพงขึ้น หรือสูงขึ้น ผู้บริโภคจะตัดสินใจซื้อสินค้าน้อยลง สาม การคาดคะเนเหตุการณ์ในอนาคต เช่น หากมีการประกาศว่าในอีกสองวันข้างหน้า ราคาไข่ไก่จะปรับราคาสูงขึ้น เนื่องจากไข่ไก่ขาดตลาดจะทำให้ผู้บริโภครีบซื้อไข่ไก่มากักตุนไว้ สี่ การใช้นโยบายภาครัฐที่มีผลกระทบต่อผู้บริโภค เช่น การเพิ่มหรือลดอัตราดอกเบี้ย นโยบาย เพื่อสร้างแรงจูงใจในการใช้จ่ายเงิน ห้า อุปนิสัยของแต่ละบุคคล เช่น เมื่อผัดไทยเป็นอาหารจานโปรด ก็อยากจะซื้อผัดไทยมารับประทาน หก ค่านิยมของสังคม เช่น การใช้สินค้า หรือการบริโภคสิ่งต่างๆ ตามดารา หรือศิลปินที่ชื่นชอบ เจ็ด การโฆษณา เช่น เมื่อมีการโฆษณาสินค้า มักจะได้รับความสนใจจากผู้บริโภค มากกว่าสินค้าที่ไม่มีการโฆษณา หลังจากที่ทุกคนทราบแล้วว่า ปัจจัยใดบ้างที่มีอิทธิพลต่อพฤติกรรมการบริโภคของผู้บริโภค ทีนี้จะชวนเด็กๆทุกคน มาร่วมกันทำกิจกรรมพัฒนาการคิดแสนสนุก ทุกคนพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปทำกิจกรรมข้อที่หนึ่งกันเลย กิจกรรมข้อที่หนึ่ง จากภาพปัจจัยใดบ้างที่มีอิทธิพลต่อพฤติกรรมการบริโภคของผู้บริโภค หนึ่ง ราคาสินค้า สอง การคาดคะเนในอนาคต สาม การโฆษณาสินค้า เฉลย ข้อที่หนึ่ง กับข้อที่สาม เพราะเมื่อสินค้ามีราคาแพงผู้บริโภคอาจไม่ตัดสินใจซื้อ และการโฆษณาสินค้าจะทำให้ผู้บริโภคมีความอยากได้สินค้ามาไว้ในครอบครอง กิจกรรมข้อที่สอง นักเรียนวิเคราะห์ข้อความต่อไปนี้ แล้วตอบคำถามให้ถูกต้อง กางเกงช้างไทยได้รับความสนใจอย่างมากในหมู่นักท่องเที่ยว ทำให้หนูโอ๊ตรีบซื้อมาสวมใส่เพื่อจะได้ไม่ตกกระแส ปัจจัยใดที่มีอิทธิพลต่อพฤติกรรมการบริโภคของหนูโอ๊ตระหว่างรายได้กับค่านิยมของสังคม เฉลย ค่านิยมของสังคม เพราะเป็นลักษณะของการเลียนแบบพฤติกรรม กิจกรรมข้อที่สาม นีน่าอยากได้กระเป๋าราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท แต่มีเงินทั้งหมด หนึ่งพัน บาท จากเหตุการณ์ ปัจจัยใดที่มีอิทธิพลต่อพฤติกรรมการบริโภคของนีน่า ระหว่าง ราคา กับรายได้ เฉลย ราคา เพราะกระเป๋ามีราคาแพงกว่าเงินทั้งหมดที่นีน่ามีอยู่ เด็กๆ คะ ก่อนจะตัดสินใจเลือกซื้อสินค้าและบริการ ควรคำนึงถึงประโยชน์และความคุ้มค่าด้วยนะคะ